Chief Heat Officer ผู้บริหารเมืองคนใหม่ที่มากับภาวะโลกร้อน พวกเราก็คงคุ้นเคยกับตำแหน่งผู้บริหารองค์กรที่มีชื่อที่เราติดปากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CEO Chief Executive Officer หรือว่าถ้าดูเรื่องของการเงินเฉพาะเจาะจงก็จะเป็น Chief Financial Officer หรือว่า CFO แต่ณเวลานี้กำลังมีผู้บริหารคนใหม่ที่หลายๆเมืองและหลายๆประเทศทยอยตั้งกันขึ้นมาในตำแหน่งที่เรียกว่า CHO หรือว่า Chief Heat Officer ตำแหน่งนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือหน้าที่ของผู้บริหารระดับสูงของเมืองหรือประเทศที่ทำหน้าที่จำเพาะเจาะจงที่จะรับมือกับอากาศที่ร้อนจัดและภาวะโลกร้อน ประเทศไทยก็มีการแต่งตั้งกรมแล้วก็ผู้บริหารของกรมเพื่อรับมือเรื่องนี้ครับ เราเรียกกันว่ากรมโลกร้อนหรือว่าชื่อเต็มๆของเขาคือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมอยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็เพราะว่าปัญหาของโลกร้อนส่งผลกระทบกว้างขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ต้องการหน่วยงานในระดับประเทศเข้ามาจัดการจำเพาะเจาะจง แต่ว่าตำแหน่ง CHO Chief Heat Officer ที่หลายๆเมืองและหลายๆประเทศตั้งขึ้น ผมยกตัวอย่างว่าที่ไหนบ้างนะครับ ถ้าเป็นที่ประเทศอเมริกาหลายๆเมืองเลยครับ อย่างเช่นเมือง LA ตั้งไปแล้วนะครับ เมืองฟีนิกซ์ตั้งไปแล้วนะครับ เมืองไมอามี่เดดตั้งไปแล้ว แล้วก็ประเทศ บังคลาเทศ เมืองหลวงของเขาคือดากาก็ตั้งตำแหน่ง CHO ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเป็นที่น่าสนใจครับว่า CHO ทั้งหลายของโลกส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่เป็นผู้หญิงทั้งสิ้นก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าผู้หญิงก็มีความสำคัญในการรับมือกับอากาศร้อนผมย้ำคำนี้นะครับ เพราะว่า CHO ที่เขาตั้งขึ้นมาส่วนใหญ่แล้วตั้งขึ้นมาเพื่อรับมือกับสภาพอากาศร้อน เพราะว่าตำแหน่ง CHO อาจจะไม่เหมือนกับท่านอธิบดีกรมโลกร้อนของประเทศไทยที่ดูแลหรือจัดการเรื่องของภาวะโลกร้อน แต่ CHO ตั้งใจจะมาจัดการเรื่องของอากาศร้อน เพราะว่าเรื่องของ Heat Wave หรือว่าคลื่นความร้อนกำลังเป็นปัญหาสำคัญและมันเกิดต่อเนื่อง ไม่ใช่เกิดห่างๆนานๆทีเป็น10ปีมาทีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่มันเกิดถี่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขามองว่าการรับมือกับอากาศร้อนเพื่อสุขอนามัยที่ดี ลดการเจ็บป่วยและสูญเสียชีวิตอันเนื่องมาจากอากาศร้อนจัดจำเป็นต้องมีหัวหน้าในระดับผู้บริหารเมืองมาทำหน้าที่ประสานงานและดำเนินการข้ามหน่วยงานย่อยๆ ทั้งของรัฐและเอกชนที่มีอยู่ในเมืองหรืออยู่ในประเทศนั้นๆที่เกี่ยวข้องกับอากาศร้อนและการจัดการของมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ตำแหน่ง CHO ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูง เข้ามาทำหน้าที่ประสานและสั่งการไปหลายๆหน่วยงานย่อยได้พร้อมๆกัน เพราะว่าปัญหาเรื่องของความร้อนทางอากาศทำให้เกิดการต้องจัดการจากหลายๆหน่วยงาน เช่น มีความต้องการใช้พลังงานในการระบายความร้อนและลดความร้อนที่เพิ่มขึ้น ต้องใช้ไฟฟ้ามากขึ้น เพื่อเปิดแอร์ เพื่อเปิดเครื่องปรับอากาศ เพื่อเปิดพัดลมและอื่นๆนะครับ ต้องไปจัดการซ่อมแซม ซ่อมบำรุงโครงสร้างพื้นฐานเก่าๆต่างๆ หรืออุปกรณ์เกี่ยวเนื่องต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากอากาศที่ร้อนทำให้มันเสื่อมสภาพเร็วขึ้นกว่าเดิม หรือว่าการจัดการเรื่องระบบสาธารณสุขที่จำเป็นที่จะต้องรับมือกับการที่อากาศร้อนขึ้นเป็นอย่างมาก และมีคนเป็นลมแดดหรือได้รับผลกระทบจากสุขภาพอันเนื่องมาจากโลกร้อน หรือว่าจะต้องไปดูจนถึงขั้นว่าการที่เราทำให้อากาศเย็นขึ้นอยู่ในเรื่องของอุณหภูมิน่าสบาย เครื่องกลและกลไกต่างๆใช้พลังงานเป็นพลังงานฟอสซิลที่ทำให้เกิดปัญหาโลกร้อนย้อนกลับมาอีกทีหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้จึงมีความสำคัญในยุคปัจจุบัน เพราะการจัดการกับอากาศร้อนมันเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานจริงๆ และทำไมจึงเพิ่งมีตำแหน่งนี้ เพราะว่าที่ผมเล่าให้ฟังในช่วงต้นแล้วครับ การเกิดภัยจากความร้อน Heat Wave หรือว่าอุณหภูมิขึ้นสูงมากๆ เมื่อก่อนไม่มีการตั้งตำแหน่งนี้เพราะนานๆมันเกิดที Heat Wave ที่เกิดในยุโรปเกิดในประเทศอเมริกาเนี่ยมันห่างมากๆ 10 ปีมาที 20 ปีมาที ก็ใช้หน่วยงานฉุกเฉินมารับมือจำเพาะเจาะจง ไม่จำเป็นต้องตั้งเป็นหน่วยงานถาวร และไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้บริหารที่รับผิดชอบเรื่องนี้จำเพาะเจาะจงโดยตรง แต่ลองมาดูข้อมูลครับว่าในช่วงหลังก่อนที่จะมี CHO ขึ้นมาเนี่ย 4-5 ปีให้หลังมันเกิดปัญหาความร้อนต่อเนื่องทุกปีครับ ลองไล่ดูครับว่าตั้งแต่ปี 2021 เกิดคลื่นความร้อนเข้าที่พื้นที่ Pacific Northwest ของประเทศอเมริกา ก็คือแถว ทางชายฝั่งทะเลตะวันตกของเขาอะนะครับ เมืองซีแอตเทิล LA และอื่นๆ รวมถึงประเทศแคนาดา ปี 2021 มีผู้เสียชีวิตไป 1,000 กว่าคน ในปี 2022 ต่อเนื่องปีติดกันเลยครับ ที่ประเทศอเมริกามีผู้เสียชีวิตอันเกิดจากอากาศร้อนแล้วเกิดการเจ็บป่วยเกี่ยวเนื่องจากอากาศร้อนเนี่ยนะครับ ถึง 1,670 คน แล้วก็เป็นจำนวนที่มากที่สุดใน 2 ทศวรรษหรือ 20 ปีของเขา ถัดมาอีกปีหนึ่งครับ ปี 2023 ในช่วงหน้าร้อน อุณหภูมิเมืองของประเทศอเมริกาเนี่ย break record ขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์ และในปี 2024 เขาก็คาดว่าคลื่นความร้อนก็จะมาอีก แต่ลองกลับมาฉายภาพอีกทีหนึ่งว่าแล้วตำแหน่ง CHO มันเกี่ยวข้องอย่างไร เริ่มจากหน่วยงานที่ต้องดูแลเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนก่อนครับ แน่นอนว่าอากาศร้อนต้องไปเตรียมตัวให้กลุ่มเปราะบางทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่ม 608 กลุ่มที่เจ็บป่วยเรื้อรังต่างๆ หรือแม้กระทั่งกลุ่มคนจรจัด เพราะว่าคนเหล่านี้จะได้รับผลกระทบจากการที่ไม่มีที่อยู่อาศัย การที่ไม่มีที่อยู่อาศัยเขาอยู่กลางแจ้ง หรืออยู่นอกบ้าน แน่นอนไม่มีเครื่องปรับอากาศครับ หรือไม่มีองค์ประกอบในการสนับสนุนที่จะทำให้เขามีสภาพแวดล้อมที่น่าสบาย หรือไม่ได้รับผลกระทบจากอากาศที่ร้อนเพิ่มขึ้น ดังนั้นเขาจะต้องไปดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและที่อยู่อาศัยของประชาชนเป็นอย่าง หน่วยงานต่อมาที่ CHO ต้องเข้าไปกำกับดูแลด้วยก็คือเรื่องของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพราะว่าอากาศร้อนจัดทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าสูงขึ้น หน่วยงานต่อมาที่ต้องการการประสานจาก CHO ก็คือหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของพลังงาน เพราะว่าแน่นอนว่าจะต้องมีการใช้พลังงานในภาคการปรับอากาศ การสร้างสภาวะน่าสบายเพิ่มขึ้น หน่วยงานต่อมาครับ หน่วยงานด้านการศึกษา เพราะว่าเขาค้นพบแล้วครับว่าคุณภาพชีวิตและสถานศึกษาเป็นปัญหามากๆ จากการเกิดคลื่นความร้อนอากาศที่ร้อนขึ้น ต้องมีการจัดการดูแลเด็กที่ยังเป็นกลุ่มเปราะบางอยู่นะครับ ให้เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี รวมถึงมีการค้นพบครับว่าอากาศร้อนทำให้คะแนนทดสอบที่เป็นการสอบกลางต่างๆ เช่นค่า SAT score เนี่ยลดต่ำลงเป็นอย่างมาก หน่วยงานที่ CHO ต้องเข้าไปช่วยดูแลอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือหน่วยงานที่ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานทั้งหลายครับ พวกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆของไฟฟ้าประปาอะไรต่างๆที่อยู่กลางแจ้งเนี่ยที่โดนแดดโดนอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยเครื่องมือมันต้องเสื่อมสภาพเร็วกว่าอากาศปกติแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องมีการบริหารจัดการเตรียมรับมือกับตรงนี้และมีการตรวจสอบอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ CHO ยังต้องเข้าไปดูหน่วยงานที่กำกับดูแลด้านการเกษตรด้วยครับ เพราะแน่นอนความร้อนทำให้เกิดภัยแล้ง มีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจการเกษตรตามมาอย่างแน่นอน ยังต้องไปดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการวางผังและออกแบบเมือง เพื่อรับมือกับสภาพอากาศร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการพื้นที่สีเขียว การจัดให้มีองค์ประกอบที่จะช่วยให้มีร่มเงา เพิ่มความชื้น เพิ่มความเย็นให้กับเมือง เพื่อจะต่อสู้กับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าภาวะเกาะความร้อน หรือว่า Urban Heat Island นะครับ และยังต้องไปช่วยเหลือหน่วยงานด้านระบบคมนาคม เพราะว่าเจออากาศร้อนองค์ประกอบต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆของระบบคมนาคมก็เสื่อมสภาพ ทำให้ระบบ ขนส่งมวลชนอาจจะล่าช้ามีเรื่องของ delay และในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินก็ต้องมีระบบคมนาคมขนส่งที่สามารถจัดการในยามฉุกเฉินลำเลียงผู้ป่วยต่างๆได้อย่างเหมาะสมนะครับและยังหมายรวมถึงหน่วยงานด้านการสาธารณสุขอันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะความร้อนทำให้เกิดการเจ็บป่วยทั้งเจ็บป่วยเล็กน้อยจนถึงขั้นรุนแรงถึงเสียชีวิต เราก็จะเห็นภาพนะครับว่าตำแหน่ง CHO หรือว่า Chief Heat Officer เนี่ยคือผู้บริหารคนใหม่ของเมืองหรือของประเทศที่ออกแบบมาหรือถูกตั้งมาเพื่อรับมือกับอากาศร้อนแล้วก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าอากาศร้อนต้องการผู้บริหารระดับสูงที่สามารถจัดการกับหลายๆหน่วยงาน มาทำการบูรณาการเพื่อจะรับมือกับอากาศร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพของประเทศไทยมีกรมโลกร้อนแล้วก็แปลความได้ง่ายครับว่าท่านอธิบดีกรมโลกร้อนก็น่าจะทำหน้าที่ CHO ของประเทศไทยไปด้วยในตัวเช่นกันแม้ว่าจะมีภารกิจในการจัดการโลกร้อนและสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่ไม่ใช่อากาศร้อนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับ CHO แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ